หากมองหาบ้านเดี่ยวพร้อมสระว่ายน้ำและลิฟต์ส่วนตัว ทำเลย่านสาทรเย็นอากาศ ใจกลางศูนย์กลางธุรกิจระดับ Super Luxury Class ห้ามพลาดบ้านในฝันหลังนี้ อานีน่า วิลล่าสาทรเย็นอากาศ โครงการบ้านเดี่ยวสุดหรู พื้นที่ใช้สอยกว่า ห้าร้อยสามสิบ ตารางเมตร บ้านหรูทรงสูง ขนาด สี่ ชั้น พร้อมชั้นลอย พร้อมสระว่ายน้ำบริเวณชั้นบนของตัวบ้าน ภายในบ้านประกอบไปด้วย สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และได้ที่จอดรถถึง หก คัน เรามาดูไฮไลท์ภายในบ้านกันดีกว่า ห้องโถงใหญ่ชั้น สอง Double Volume เพดานสูง ห้าจุดห้า เมตร มองออกไปเป็นวิวสระน้ำ ทำให้ได้พักผ่อนหย่อนใจได้ทุกวันเวลาตามที่ต้องการ และสามารถจัดปาร์ตี้แบบส่วนตัวในบ้านได้ทุกเทศกาลเลยทีเดียว เพราะว่าโซน pantry ครัวจะอยู่ฝั่งทางซ้ายมือ ทางโครงการได้ออกแบบและ built-in ไว้ให้ตามความฝันของคนที่อยากมีครัวสวย ขนาดใหญ่ฟังก์ชันครบ ทั้งชั้น สาม และชั้น สี่ ในส่วนของห้อง Master Bedroom จะมีอ่างอาบน้ำด้วย และมีระเบียงไว้ให้ชมวิว และนั่งจิบกาแฟชิลๆ หลังนี้เป็นบ้านเปล่าที่รอให้คุณมาเนรมิต ให้พร้อมอยู่ตามสไตล์ที่คุณต้องการ ภายในออกแบบ Universal Design เพื่อการอยู่อาศัยอันปลอดภัยของผู้สูงอายุ ด้วยวัสดุก่อสร้างชั้นดี ปูพื้นด้วยกระเบื้องชนิดพิเศษ ป้องกันการลื่นล้ม ประตูกระจกแบบให้มือสัมผัสเข้าออก และการออกแบบพื้นให้เดินได้สบายไร้รอยต่อ โครงการอานีนาวิลล่านำสายไฟลงดินทั้งหมด รั้วรอบโครงการสูง หก เมตร ประตูโครงการก่อสร้างสไตล์โมเดิร์น รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า คุมโทนด้วยสีน้ำตาลลายไม้ ผู้อยู่อาศัยใช้ระบบ Easy Pass Bluetooth เพื่อผ่านที่กั้นประตูรั้วเหล็ก สวนสาธารณะมีลักษณะเป็นสวนหย่อมสำหรับนั่งพักผ่อน พร้อมจัดสรรพื้นที่สำหรับสนามเด็กเล่น และลานกิจกรรมกลางแจ้งสำหรับการพบปะสังสรรค์ ติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งโครงการ และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โครงการตั้งอยู่ภายในซอยเย็นอากาศ สอง แยก สามขีดสอง ห่างจาก เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน สถานีคลองเตยประมาณ สามจุดหก กิโลเมตร เชื่อมต่อแหล่งอำนวยความสะดวกในระยะทางไม่เกิน ห้า กิโลเมตรรอบโครงการ เช่น แมคโครสาทร สวนลุมพินี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เซ็นทรัลพลาซาพระรามสาม โรงพยาบาลเมดพาร์ค ห่างจากทางขึ้นทางพิเศษเฉลิมมหานครประมาณ สองจุดเก้า กิโลเมตร บ้านเดี่ยว Super Luxury Class ใจกลางสาทรหลังนี้ รอคุณเป็นเจ้าของอยู่นะ รีบนัดชมก่อนพลาดหลังนี้นะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อ คุณลี ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า แปด สี่ ห้า แปด สี่ ไลน์ ไอ ดี เอ แอล อี อี ศูนย์ หก ศูนย์ หก ไลน์ ไอ ดี at ที เอช property investor.